เรื่องเล่าสยองขวัญ คดีอีทองเลื่อน การตัดหัวเสียบประจานนั้นเป็นการประหารที่คลาสสิกที่สุด เพราะเป็นการประหารแบบดั้งเดิม ที่ผสมผสานความเชื่อต่างๆเข้าไว้ด้วยกัน เป็นงานของรัฐที่กึ่งๆกับพิธีกรรมทางศาสนาไปในตัว หนึ่งในคดีใหญ่สมัยรัชกาลที่ 6 ซึ่งจำเลยต้องโทษประหารชีวิตด้วยการตัดหัวเสียบประจานนั้นก็คือ คดีนางทองเลื่อน เหตุเกิดที่จังหวัดสุพรรณบุรี เรื่องนี้มีอยู่ว่า นางทองเลื่อนเกิดในครอบครัวจนๆ ต่อมานางได้รับเลือกโดยผู้ใหญ่บ้านชื่อนายอุ่มให้เป็นเทพีแห่นางแมว แห่ไปรอบๆหมู่บ้าน พร้อมกับแมวจริงๆ ขณะแห่นั่นเอง นายปลูกบุตรนายอุ่มก็ต้องตาต้องใจนางทองเลื่อน จึงขอให้บิดาจัดการสู่ขอนางทองเลื่อนด้วยสินสอดจำนวนมาก นางทองเลื่อนนั้นไม่เต็มใจแต่ง เพราะรู้มาว่านายปลูกนั้นเจ้าชู้มาก แต่แม่ของนางทองเลื่อนนั้นวิงวอนขอร้องให้แต่ง เพื่อเป็นการยกฐานะครอบครัว หลังจากการหมั้นผ่านพ้นไปได้ไม่นาน นายปลูกกลับเปลี่ยนใจไปชอบหญิงอีกคนที่ชื่อว่า นางสาวระรวย นายปลูกจึงเข้าไปตีสนิทกับแม่ของนางทองเลื่อน เมื่อสบโอกาสจึงลอบเอาเครื่องทองของหมั้นออกไปได้ แล้วให้ช่างทำของจำลองชุบทองมาไว้แทน แล้วยังขอเรือนหนึ่งหลังอีก ทรัพย์สินที่ได้ไปนั้นนายปลูกเอาไปสู่ขอนางสาวระรวย แล้วรับตัวนางสาวระรวยมาอยู่กินในเรือนนั้น ตำตานางทองเลื่อน แถมนายปลูกยังบอกกับนางสาวระรวยว่าตนเองโสดสนิท วันหนึ่งนางทองเลื่อนขึ้นไปบนเรือนนั้นพบกับสร้อยทองของที่เคยเอามาหมั้นตน ใส่อยู่ที่คอนางสาวระรวย นางทองเลื่อนจึงมั่นใจว่าตนโดนสวมเขาเสียแล้ว จากนั้นจึงนำความไปฟ้องแม่ ผู้เป็นแม่รู้เข้าก็โกรธใหญ่ ไปดูเครื่องทองของหมั้น ก็พบว่าเป็นของปลอม ที่นายปลูกลอบสลับเอาไป แม่นางทองเลื่อนคับแค้นใจหนักจนตรอมใจตาย หลังจากที่แม่ตายและเผาศพเสร็จแล้ว นางทองเลื่อนคับแค้นใจเป็นอย่างมาก นางจึงวางแผนกับนายทองจบ น้องชายตนเพื่อลอบฆ่านายปลูก วันลงมือนั้นเป็นวันที่นางสาวระรวยไม่อยู่ นางทองเลื่อนกระเดียดกระจาดผลไม้ เดินไปหานายปลูกที่เรือน ซึ่งใต้กระจาดผลไม้นั้นมีใบหอกซ่อนอยู่ เมื่อสบโอกาส นางทองเลื่อนจึงคว้าใบหอกเตรียมการสังหาร เห็นดังนั้นนายปลูกจึงคว้าคมแฝกชูขึ้นเพื่อป้องกันตัว นางทองเลื่อนพูดจาดีกับนายปลูกจนนายปลูกใจอ่อน และจะพานางทองเลื่อนเข้าห้องเพื่อร่วมหลับนอน ขณะที่นายปลูกกำลังเอื้อมมือจะเปิดประตู นายทองจบก็ส่งเสียงเรียกนายปลูก และเมื่อนายปลูกหันมานั่นเอง ผลัก นายทองจบฟาดคมแฝกเข้าเต็มแรง นางทองเลื่อนรีบไล่น้องชายให้ออกไปจากที่นั่นโดยไว จากนั้นนางก็คว้าคมแฝกฟาดซ้ำๆด้วยความแค้นไปอีกหลายหน ปิดท้ายด้วยการคว้าเอาใบหอกใต้กองผลไม้แทงเข้าไปที่คอหอยและหัวใจของนายปลูกให้หายแค้น จากนั้นนางทองเลื่อนก็กลับเรือนของตน นางสาวระรวยเมื่อเดินทางกลับมาถึงเรือน ก็พบนายปลูกนอนจมกองเลือดอยู่ จึงรีบให้นายอุ่มไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ เดิมบางนางบวช ตำรวจสืบได้ไม่นานก็รู้ตัวคนร้ายว่าเป็นนางทองเลื่อน ซึ่งก็ไม่ได้หนีไปไหน คล้ายรอมอบตัวอยู่แล้ว พร้อมสารภาพเรื่องราวตามความเป็นจริงทุกประการ ศาลพิพากษาประหารชีวิตนางทองเลื่อน แต่ยกฟ้องนายทองจบ เพราะหลักฐานอ่อน นางทองเลื่อนถูกส่งตัวลงมาประหารที่กรุงเทพ และก่อนการประหาร3 วันนั้น นางทองเลื่อนได้ถูกตระเวนน้ำตระเวนบกประจานความผิดพร้อมแจ้งข่าวว่าจะประหารที่ใด เวลาใด เมื่อถึงวันประหารชีวิตผู้คนจึงพากันไปดูเป็นจำนวนมาก ณ ลานวัดพระพาชัย ตลอดระยะเวลาการประหารชีวิตนางทองเลื่อนอยู่ในภาวะที่สงบ แต่ในขณะที่ลงดาบนั้นเอง เพชฌฆาตดาบหนึ่งฟันคอไม่ขาด ทำให้หัวนางทองเลื่อนห้อยลงมายังหน้าอก เป็นที่น่าสยดสยอง จึงเป็นหน้าที่ของเพชฌฆาตดาบสองที่จะต้องจิกหัวนางทองเลื่อน แล้วเอาดาบเฉือนเนื้อที่ยังไม่ขาดให้ขาดออก ก่อนจะวางหัวนางทองเลื่อนไว้ที่ปลายเท้า เพชฌฆาตดาบหนึ่งนั้นเมื่อตนรู้สึกว่าการประหารคราวนี้แปลกๆ เหมือนกับมีพลังงานบางอย่างมาขัดขวางการฟันคอไม่ให้ขาดได้ จึงต้องถือเคล็ดด้วยการเลียเลือดที่ใบดาบ ก่อนจะหันหลังแล้ววิ่งเข้าสู่ประตูป่าไป แล้วให้พระสงฆ์เทน้ำมนต์ทั้งบาตรใส่ ในวันที่เผาศพนางทองเลื่อนจึงได้รู้ว่านางทองเลื่อนกำลังท้องอ่อนๆ แต่ไม่ยอมบอกทางการ เพราะถ้าบอกแล้วก็จะมีการเลื่อนการประหารชีวิตออกไป นางทองเลื่อนคงเห็นว่าทั้งพ่อและแม่ตนก็ตายแล้ว ส่วนนายทองจบก็ไม่อยู่ในฐานะที่จะเลี้ยงดูได้ นางจึงตัดสินใจตายพร้อมกันทั้งแม่และลูกในที่สุด เรื่องเล่าเขย่าขวัญผีปอบชั้นครู ผีปอบเป็นผีชนิดหนึ่งที่เกิดจากคนเล่นคุณไสยมนต์ดำแล้วเข้าตัว หรือโดนครูบาอาจารย์สาปแช่งจากคนธรรมดาธรรมดา เลยกลายเป็นผีปอบ เที่ยวเข้าสิงชาวบ้าน กินของสดของคาว ตามแถบชนบทห่างไกลนั้น บางครั้งผีปอบจะเข้าไปกินควาย ทำให้ควายทั้งตัวล้มทั้งยืน และขาดใจตายได้อย่างไม่น่าเชื่อ นอกจากจะกินควายแล้วผีปอบยังกินหมูดิบ ไก่ตัวเป็นๆ และยังกินคนด้วย เล่าว่าบางครั้งในร่างกายของคน เพียงคนเดียวมีผีปอบเข้ามาสิงสู่เพื่อกิน ตับไตไส้พุง7ตัว เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากสำหรับคนต่างจังหวัด หลวงปู่กาหลงนอกจากท่านจะเลื่องชื่อเรื่องการสักยันต์อยู่ยงคงเหนียวแล้ว และทำเครื่องรางของขลังแล้ว เรื่องปราบผีปอบนั้นเป็นอีกหนึ่งวิชาที่ท่านเก่งกาจจนเป็นที่ขึ้นชื่อลือชาของคนแถบปราจีนสระแก้ว เรื่องนี้ได้ฟังมาจากศิษย์ของท่าน เขาเล่าให้ฟังว่า สมัยก่อนนั้นเวลามีคนโดนผีปอบเข้า ก็จะลากมาที่วัด เมื่อผีปอบเข้ามาในเขตวัด จะแสดงอาการกลัวเกรงบารมีของหลวงปู่ทันที ตามปกติหลวงปู่ใช้น้ำมนต์ไล่มันก็ไปแล้ว แต่มีบางครั้งที่ผีมันมีฤทธิ์ไม่ออกด้วยน้ำมนต์ ท่านก็จะไล่ด้วยมีดหมอเคาะไปตามร่างกาย ที่น่าสนใจคือท่านจะมีกระบอกไม้ไผ่หนึ่งอัน อุดไว้ที่ปลายหัวนิ้วโป้งเท้าของคนไข้ หลวงปู่จะทำการเคาะไล่ไปเรื่อยๆ จนสิ้นสุดลงที่ปลายหัวแม่โป้งเท้า ท่านว่าดวงวิญญาณของผีปอบมันจะเข้าไปในกระบอกไม้ไผ่ที่ปลุกเสกไว้ จากนั้นท่านนำเอาผ้ายันมาอุดไว้ที่ปากกระบอกเป็นอันเสร็จพิธี เมื่อสอบถามหลวงปู่ว่าแล้วกระบอกไม้ไผ่ที่มีผีปอบอยู่ข้างในจะเอาไปเก็บไว้ได้ที่ไหน หลวงปู่เคยเล่าให้ฟังว่าผีปอบบางตัวที่ละทิฐิ มันก็ไปเกิดตามวาระของมันก็มี บางตัวไม่ยอมและทิฐิเดิม ท่านก็เก็บเอาไว้ บางครั้งก็ฝังดิน ฝากไว้กับแม่ธรณี และบางครั้งท่านก็เผาส่งเพื่อให้ไปผุดไปเกิด ตามสมควรแห่งกรรมที่ได้ทำมา ท่านเล่าว่าสมัยก่อนเคยไปปราบผีปอบตัวครูอยู่เขตเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี มันชื่อว่าเขียว ผีปอบตัวนี้มันเก่งมาก เป็นผีปอบพันปี ผีปอบตัวนี้เกิดจากคนเล่นวิชาไสยศาสตร์ แล้วของเข้าตัว โดนครูบาอาจารย์สาปแช่ง ให้กลายเป็นปอบไป หมอผีที่ไหนมา มันปราบได้หมด หมอผีบางคนถึงกับคอหักตาย บางคนก็กระเจิงด้วยฤทธิ์เดชของมัน บางคนพอเริ่มจะเสกน้ำมนต์ เจ้าผีปอบตัวนี้มันปรีเข้ามา เตะขันน้ำมนต์กระจาย เที่ยวไล่ทำร้ายหมอผีกระเจิงไปหมด ปอบตัวนี้ท่านว่ามันเก่งนัก ใครท่องคาถาอะไร มันท่องได้หมด รู้จิตคนได้ด้วย ใครคิดอะไรมันก็รู้ มันปราบหมอผีที่ว่าเก่งๆ ได้ทั่ว ที่สุดชาวบ้านก็ได้ยินกิตติศัพท์ของหลวงปู่กาหลง ก็มานิมนต์ท่านไปปราบ ท่านว่าตอนที่เหยียบหัวบันไดบ้าน มันก็รู้ เราก็รู้ ท่านก็เตรียมไว้พร้อม เหมือนกัน พอรู้กิตติศัพท์ปอบตัวนี้ดี มันเห็นท่านมันก็ด่าเลยว่า ขนาดหัวงอกมันยังไล่กระเจิงมาหมดแล้ว นี่เพิ่งมาบวชจะไหวหรอ ท่านว่าพอถึงที่แล้ว ท่านไม่ทำน้ำมนต์เหมือนคนอื่นหรอก พอเข้าบ้านได้ ท่านเตะเจ้าผีปอบนั้นก่อนเลย จากนั้นหยิบไม้เรียว ลงอาคมขึ้นมาตีอย่างไม่ยั้ง เรียกว่าไม่ให้มันตั้งตัวได้ ผีปอบมันก็ไม่ได้ตั้งตัวจริงๆ แต่มันก็ไม่ออก สู้กับมันอยู่นานมันก็ไม่ออก ในที่สุดท่านเลยใช้อำนาจเขี้ยวแก้วประกาศสิทธิ์ของท่าน โดยนำหัวแม่โป้งแตะที่เขี้ยวแก้ว แล้วลองจับที่หัวของคนไข้ เท่านั้นแหละ เจ้าเขียว ปอบพันปีนี้ดิ้นพล่านเลย ที่สุดมันทนไม่ไหวก็ออกจากร่างของผู้นั้นไป ก่อนออกมันยอมบอกชื่อของมัน มันว่ามันชื่อเขียว ไม่เคยกลัวใคร ไม่ยอมแพ้ใคร แต่มาเสียท่า แพ้หลวงปู่กาหลง พอมันออกแล้ว หลวงปู่กาหลงรู้ว่ามันไม่ไปไหนไกลหรอก มันเข้าไปสิงต้นกระบอกใหญ่แถวนั้น มีคนโดนผีปอบเขียว หลอกบ่อยครั้ง ท่านว่าให้เผาต้นกระบอกนั้นเสีย ก็ไม่มีใครกล้ายุ่ง จนเดี๋ยวนี้ท่านเองก็ไม่ได้ไปสืบดูว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ผีปอบบางตัว บางพวกก็เจ้าเล่ห์ท่านเล่าให้ฟังว่าบางครั้ง คนถูกผีปอบเข้า พวกญาติญาติพากันลากตัวเข้ามาในวัด พอถึงหน้าวัดผีปอบมันออก คนก็หายเป็นปกติ พวกญาติญาติวางใจว่าหายแล้วก็เอากลับบ้าน เจ้าผีปอบมันรอที่หน้าวัด พอออกจากวัดเท่านั้น ผีปอบก็เข้าสิงเหมือนเดิม ต้องลากเข้ามาใหม่หรือหาของกันเช่น ใส่สินเสก ตัดกุดกันผีให้ติดตัวเข้าไว้ ผีปอบจึงไม่ได้มากวน คนที่ถูกผีปอบเข้าสิงจะมีอายุสั้นกว่ากำหนด เพราะพลังชีวิตหายไป ที่สำคัญคือผีปอบมันไม่ได้เข้าสิงเฉยๆ แต่มันกินอวัยวะภายในด้วย คนที่โดนผีปอบเข้าสิงจนตาย ยามตายจะเน่าทันทีเพราะในความจริงคนนั้นตายนานแล้ว แต่โดนผีปอบสิงเพื่อกินตับไตไส้พุง สมัยก่อนต่างจังหวัดมีผีปอบมาก แต่เดี๋ยวนี้ท่านว่ามันไม่มีวัวควายให้ปอบกิน ผีมันเข้ามาหากินในกรุงเทพหมด คนบ้าบางคนเกิดจากผีปอบเข้า แต่ไม่มีใครรู้รักษาไม่หายไม่นาน ก็ตายเป็นแบบนี้ก็มาก เพราะคนสมัยใหม่ไม่มีความรู้มีแต่ตายกับตายเท่านั้นเอง เรื่องแบบนี้จึงเข้าลักษณะไม่เชื่ออย่าลบหลู่ และหากมีโอกาสก็หาของดีๆติดตัวไว้ ย่อมดีกว่าไม่มีอะไร ป้องกันตัว